อะไรตัก
มือ ครูชมพู่หุงข้าวให้ทานวันนี้ จะเป็นเช่นไรมาชมกันนะครับคุณผู้ชม <laughs>
มาจากรอยยิ้มเลย
ใช้ข้าวโอ้ใช้ที่ถ้วยตวงด้วยประเด็น <laughs> เอาใช้ถ้วยตวงด้วยนะ
เยอะไปไหม
เอาคุณตวงไปเท่าไหร่ครับ
ถ้วยหนึ่งค่ะ
ถ้วยหนึ่งนี่มันมีขีดด้วยนะน่ะไอ้ถ้วยนั่นน่ะ
เทออกดูไหม
เอาลองดูดิเอาตัวเองเทไปเท่าไหร่ การหุงข้าวนี่มันเป็นเรื่องง่ายๆนะสำหรับ บางคน <laughs> 100 คนเนี่ยจะหุงข้าวเป็นอยู่1 คนนะครับ
เห็นไหม
ถ้วยหนึ่งกี่ออน เอา
16ครับ
ตอนไปใส่น้ำเนี่ยจะ
6 ออน500 มิลลิลิตร
500 มิลลิลิตรก็คือครึ่งโล เกือบครึ่งโลนะ จริงๆเกือบครึ่งโล ข้าวอะ
ไม่ถึง
เลอ
มีกาก
มีอะไร อันนี้เป็นข้าว
มีกาก
ไอ้ในนาเขา
ข้าวมันกากไม่มีคุณภาพมันกาก
เขานาเขานะ
เมนต้า นี่ข้าวนาเรานะคะมันก็จะมีกากข้าว นี่เก็บออกก่อนนะ จริงๆเราใส่น้ำมันก็จะลอยขึ้นนะคะ
ไปใส่น้ำกันไป
ไปค่ะ
ไปไหม
ใส่ข้าวในปริมาณที่ต้องการ
เดี๋ยวนี้
แล้วก็ล้าง
ลูกค้ามาครับลูกค้ามาวางขายของขายของขายของลูกค้ามาลูกค้ามา ขายของไปนั่มเฮ็ดกับข้าวไปนั่มครับมัน
เนาะ29 บาทค่ะ
หลังจากขายของเสร็จแล้วก็มาล้างข้าวต่อ ชีวิตครูชมพู่ ล้างจาก 2-3 น้ำนะเพื่อนว่า ต้องเอาอะไรออกบ้างครับ
มันจะมีกาก
ไหนกากตรงไหนครับ
มันก็จะมีกากเปลือกข้าวนะคะบางอันก็ลอยบางอันก็ไม่ลอยน้ำ ต้องได้เก็บออก มันก็จะมีปนด้วยกับเมล็ด ข้าวเมล็ดหญ้าที่มันปนมาเพราะว่าเราใช้รถสีข้าวในการรถเกี่ยวข้าวอ่ะแล้วมันก็จะติดเม็ดหญ้าไปด้วยอ่ะ
อืม
เพราะในนาเรามีหญ้าใช่ไหมข้าวนี้เราปลูกเอง
อืม
ถ้าเป็นข้าวที่เราซื้ออ่ะมันก็จะคัดมาแล้วมันก็จะมีแต่เมล็ดข้าวขาวๆมันก็จะปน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 มา
อืม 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 ไอ้พวกข้าวซื้อนี่มียี่ห้อไหนในใจไหม
ยี่ห้อไหนในใจเออมีค่ะแต่ว่าจำชื่อยี่ห้อไม่ได้
อ๋อเหรอจำรูปเอา
อือฮึจำรูปไว้แล้วก็จำสีเอาค่ะ
จำรูปชื่อคืออีแม่เลย
จริงๆจำยี่ห้อไม่ได้แต่จำได้ว่าเออสีนี้แหละรูปนี้แหละ
ชื่อ เออ เลย
อืม
อื เดี๋ยวเราไปหาดู อยู่แถว
มีทริคหนึ่งสำหรับในการหุงข้าว ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากให้ข้าวมันเสียไว เราจะใช้น้ำส้มสายชูหยดเข้าไปในขณะที่เรา นึ่งเราหุงข้าวใช่ไหม เราล้างเสร็จแล้ว เราเติมน้ำใส่ มันก็หยดน้ำส้มสายชูไปติ๊ดติ๊ด
เหรอ ข้าวจะไม่เสีย
ข้าวมันจะเสียช้า
อ๋อ หุงเสร็จสมมติว่าเราอยู่ได้แค่คืนเดียวอย่างเงี้ยอาจจะเป็น2 คืนอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นนะ
ล้างให้น้ำขาวๆมันออกให้แบบสักสามน้ำแล้วก็เติมน้ำดื่มลงไป
อันนี้เติมน้ำดื่มเนาะ เติมเยอะไหม
ไม่แนะนำให้เอาน้ำประปาหุงนะคะ เพราะว่าประปามันมีคลอรีน ถ้า
เออ
เราเอาน้ำประปาไปต้มหรือไปหุงคลอรีนมันจะทำปฏิกิริยากับความร้อน แล้วมันก็จะกระจายตัวทำให้แบบว่ามันเป็นสารเคมีตกค้างในร่างกายแล้วเป็นสารก่อมะเร็งได้
ครับ
ดังนั้นไม่แนะนำนะคะ ให้แนะนำเอาน้ำดื่มที่ผ่านการ
อืม
พาสเจอไรส์มาแล้ว
ไม่ให้เอาน้ำที่มีคลอรีน เพราะมันจะก่อให้เกิดมะเร็ง
เพราะว่าส่วนใหญ่บางทีบอกว่าน้ำประปาดื่มได้ น้ำประปาดื่มได้ ก็คือมันก็ผ่านการน้ำกรองน้ำของประปามาแล้วแหละ
อืม
แต่ว่า
อืม
มันก็คือน้ำประปาที่
อืม
คลอรีน
เราหุงข้าวกันหน้าบ้านเลยทีเดียว เออ
ใส่น้ำนิดนึง
ไหนนิดนึง
ในที่นี้น้ำข้าวแต่ละ
แต่ละที่
แต่ไม่ข้าวแต่ละประเภทเนี่ย ข้าวแต่ละอันนั้นอ่ะ มันก็ใส่น้ำต่างกัน
อืม
อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นข้าวใหม่เราเลยไม่ใส่น้ำเยอะ ใส่น้ำแบบพอให้มันท่วมข้าว
เออ นิดนึงอ่ะ โอเคประมาณนี้น่าจะโอเคครับ
ไม่รู้ว่าจะแข็งไหม
เฮ้ย เสร็จแล้วก็ ปิดฝาดูผลงาน ใช่ไหม หุงมันตรงนี้แหละ หุงมันในร้านเนี่ยเพราะว่าเราขายของไปด้วย
ใช่
อืม หม้อหุงข้าวยี่ห้ออะไรครับไม่รู้ ได้ของขวัญปีใหม่มา ใช่ไหม เออกดปุ่มตามมาตรฐาน
ปุ่ม คุก
เออ วางให้มันตรงๆนิดนึงนะครับมันจะเอียงๆ อย่าให้หม้อข้าวเอียงนะมันจะเอียงเสร็จเรียบร้อยรอดูผลงานของคุณครูชมพู่นะว่าจะเป็นยังไง โอเค นี่คือผลงานการหุงข้าวของครูชมโดยครูฟ้าจะเป็นคนตรวจทาน
ป๊าป๊าเปิดกับข้าวสิ
ได้ไหมวู้
เพราะว่า
หูนี่คืออะไรอ่ะ
มันก่อนหนูหุงเปียก
หูนี่คือน่ากินไหม
ใช้ได้ปะ
โอ้
ต้องกินดู วันก่อนของหนูก็หุงอย่างนี้แหละแต่มันเปียก
ลองกินดู
ใส่น้ำเท่านี้ ข้อนึงไง
ข้อไหนอ่ะต้องจุ่มลงไปสุดเลยไหม
อืม
ก็เลยถามว่าเอาแล้วถ้าสมมติว่าเราใส่ข้าวเต็มหม้อเราต้องจุ่มลงไป
หนูก็ จุ่มเอ้าก็บ่รู้หนูว่าแบบจุ่มสุดตลอดเลยเด้
เออ
พี่โยมบอกว่าอย่าจุ่มสุดให้จุ่มจากข้าวขึ้นมาแต่หนูว่าจุ่มลงไปสุดเลย
ใช่
แต่ก็ยังเปียกใช่
ก็เปียกก็ต้องจุ่มสุดดิ
เอ้า
ก็แล้วแต่ข้าวก็ถึงถามไงว่าถ้าสมมติว่าเราใส่ข้าวเยอะ แล้วกว่าจะจุ่มสุดนิ้วข้าวมันล้นนิ้วมาแล้วทำไง
ก็บ่มีไฟหงร้ายปานนั้น
เออ เออ
หุงข้าวเต็มหม้อ
กะเอาถ้าหุงเยอะขนาดนั้นก็รู้แล้วมั้ง